เรายังอีออกันอยู่เลย
นี่ไง โอ้ฉ่ำเลย
อืม
ฉ่ำเลยแคปลงฉ่ำเลยของฝันฉ่ำเลย
ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคงมีโนโต
ใครให้ของขวัญอันนั้นอ่ะ
นี่ไง ดูตรงหน้าผากสิ
อืมแล้วใครให้อ่ะอาจารย์เหรอ โอ้โห อันนั้นก็ประมาณเจ็ดแปดพันได้แล้วนะ ให้ชีให้เจอผู้ชายมั่วซั่วไปหมด นี่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ท้องไม่มีพ่อแล้วเนี่ย
ก็เพราะว่าเธอนอนหรือยังยังไม่ได้นอน ยังไม่ได้นอน
แพรรี่นอนยังลูกเงี้ยเหรอ
ก็จะหกโมงเช้ายังไม่ได้นอนมีนานอนยังลูก
เออแพรรี่นอนยังลูก มีตังค์สักร้อยหนึ่งไหม
แม่จะขอไปดื่มไปดิ้งหน่อยนะลูกมีนา กาแฟก็เอาไม่อยู่อะทุกคนงานเช้าอะ งานเช้าอะไม่ไหว ชีวิตฉันมันลำบากนะใครคิดว่าใครคิดว่าเป็นแพรรี่มันสบาย แพรรี่เป็นแพรรี่มันเหนื่อยมาก
จริง เจอกล้องก็ต้องยิ้มสู้กล้อง
โอ้ยมันแบบ
เราชีวิตนางงามตัวแม่
เออหนูเอาหนูเอาซัมซุงมาซิดูซิน้ำฝนใครก็ทักก็เทิกมาบ้างหรือเปล่า รายงานอยู่ในนี้ เช็คไลน์ก่อน
ไปนั่งส้วมกันดีฝ่า ไปนั่งในห้องนู้น
เออไปไปไป ฝนไปขี้แล้วค่ะ
อุ้ยแรงมาก
รับในนามบุคคลค่ะ เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณค่ะไม่ได้ไปไม่ได้สู้กับใครเลยกำลังใจมันทำไมคะไม่ได้ไปสู้รบปรบมือกับใครเลย
สู้กับตัวเองค่ะตอนเนี้ย
สู้กับตัวเองก่อน
สู้กับโลกที่ตัวเองเป็นอยู่ค่ะ
เว้ย สู้ไม่ได้สู้กับใครเลยอ่ะกำลังใจทำไมอ่ะอืม
เป็นไรครับ สู้กับโลกที่เราเป็นอยู่ก็พอแล้วค่ะ
ดีนะได้ช่างพอเป็นงานบ้างอะไรบ้างตอนแรกแบบ
เออมันเลยทำให้เราดูแบบว่าจากคนง่วงนอนกลายเป็นคนตื่น นิดนึงดีกว่า
ทำวิกมาหรือเปล่าน่ะ
นี่อยู่ในถุงไงแล้วก็นี่ซื้อกิฟซื้ออะไรมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ก็จะทำ
ตอนแรกนึกว่าจะไปนู่นไงก็ไม่เห็นมีใครบอกเลย
เออฉันเลยจะจัดอีกเลยจัดให้เต็มจะจะมาบอกยังไงอ่ะเขาดิฉันก็รู้อีกทีตอนกี่โมงแล้วพี่ก๊อฟ
งงกับพี่นกมากไม่ได้นะคะพี่นกแบบเนี้ยเดี๋ยวฉันจะไป
ไม่ฉันพิมพ์อันแรกเลยบอกพี่นกขอเหตุผล
<laughs> อะไรกันเหรอ
เชื่อวีแต่พี่นกแล้วเมื่อคืนละพี่นกขอเหตุผล ไอเราก็แบบเออสารดิวนู่นดิวนี่เออพี่นกขอเหตุผล
หรือว่าจะสกัดดาวรุ่งเราไม่ให้เราไป หรือว่าจะสกัดดาวรุ่งไม่ให้เราไปเจอ
แต่พี่นกนางเลิศนะพอนั้นโทรหาฉันไม่ได้นะก็โทรหาน้ำฝนโทรหาพี่ก๊อฟนู่นนี่นั่นนะ
อืมเราต้องเราต้องไอ้นี่เลยค่ะเราต้องตาม
มาบอกยี่ห้อเครื่องสำอางไม่ได้นะคะพี่เพราะเขาไม่ได้เป็นสปอนไม่สามารถบอกได้จริงๆใช่เพราะว่าเราซื้อเองอะไรไง
จริงค่ะถ้าเขาเป็นสปอนก็จะพูดให้อยู่ค่ะเขาไม่ได้ให้ค่ะเราซื้อเองค่ะเราซื้อเองเราเสียตังค์เนาะ
เมื่อวานไปนั่งกินไอ้นี้ชาบูยังไม่บอกเลยว่ากินกินที่ไหน
เออเพราะเขาไม่ให้เลี้ยงเรา
เขาไม่ได้เขาไม่ได้จ้างเลย
แรงค่ะ ก็จะไปเจอกันก็คือจบ
นะ
ถ้าจะไปเจอกันก็คือจบค่ะ มันเย็นใช่ไหมหรือมันเจ็บหรือมันทิ่มอ่ะเอาออกก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่มันเย็น
มันทิ่มใช่ไหม
มันเย็นมันไม่ได้ทิ่ม
ออกมันเย็น มันเย็นเพราะว่ามันยังเป็นไงนี่อยู่หรือเปล่า ได้เวลาแล้วนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะ
ดูไปดูมาพี่แพตตี้ก็ขายพี่เอสุภาชัยโอ้ขายใครก็ได้ทั้งนั้นแหละ ทุกคนมี character เป็นของตัวเองค่ะ เป็นพี่เอก็ดีดีได้รวยเหมือนพี่เอ
จริงค่ะ ไม่ตาจะได้สวยแบบพี่เอค่ะ พี่อ้ำก็ได้
สวยกว่าพี่เอค่ะ
จบ
เพราะเราสาวกว่า
จบละ
และเราเซ็กซี่กว่า แต่เรารวยไม่เท่าพี่เอค่ะ แค่นั้นจบ
อืม
ค่ะ แค่นั้นจบ
อืมแล้วเราก็ขาย
มาปลุกกันตอนนี้ว่าใครตั้งไว้วะ
เออถึงว่าจะปลุกตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำงานหรอกนะเอาดีๆถ้าปลุกเวลานี้ก็ไม่ต้องแต่งหน้าหรอก ปลุกเวลานี้ก็ไม่ต้องแต่งหน้าหรอกเอาแต่ขอตาของนี้ เท่ากัน ไม่ปลุกเวลา
พี่ก็ว่าแต่งหน้าให้ฝีมือมันดูพัฒนาขึ้นบ้างนะ
ว้า ทุกคนค่ะช่วยด้วยค่ะ
ไม่ใช่แต่งหน้าให้มันสวยเหมือนเดิม
เอออ่ะตายห่าแล้วไม่ใช่แต่ง
แต่งหน้าให้มันสวยกว่า
ไม่ใช่แต่งหน้าจากคนคนไม่สวยกลายเป็นคนสวยที่เก่งมาก
แต่งหน้าให้มันสวยกว่าเดิมไม่ใช่แต่งหน้าให้มันสวยเหมือนเดิมเหมือนไม่แต่งฉันจะเสียเงินมาจ้างเธอเพื่อให้ฉันสวยเหมือน
เออไม่ใช่แต่งหน้าให้เป็นลงอ่าว
ไม่ใช่ฉันจะไม่ได้จ้างหล่อนมาแต่งหน้าให้ฉันเพื่อให้ฉันสวยเท่าเดิม
สวยเหมือนเดิมเออเออเลิศว่ะ
เธอต้อง
มันต้องสวยกว่าเดิม เธอต้องตื่นก่อนนะ เธอต้องตื่นก่อนนะ
อุ้ยตาแบบ
เธอต้องตื่นเหรอตาล่างก่อน พี่น้ำฝนเราต้องตื่นก่อนนะเจ็บเหรอเจ็บเหรอ
ไม่เจ็บ
โอเค
ชินแล้วทุกคนโอ้ตอนแต่งหน้าใหม่ๆนะโอ้ทั้งตาทั้งอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด
น้ำหูน้ำตาไหลค่ะ โอเค
ไม่สู้อะไรเลย
ขอบคุณนะครับอาจารย์
ตอนนี้คือชินแล้ว เออแล้วก็วันที่สิบ
สิบเจ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่สิบเจ็ดอ่ะก่อนสิบเจ็ดเดี๋ยวมีวันที่สิบเท่าไหร่วะของกาชาดจันทร์ต้องแต่ง
อ๋อสรุปว่าเขาโทรมาไหม
เออเขาให้ไปหน่อยก็ต้องแต่งไปหน่อย กาชาดจันทร์วันที่เท่าไหร่วะ
เดือนไหนอาจารย์
เดือนหน้าเดือนหน้า
ตุธันวานี้เหรอ
พี่กอบล็อกคิวใช่ใช่เดี๋ยว
เอ้ยพฤศจิกาเหรอ อ้าวเหรอพฤศจิกาเหรออ๋อที่ก็พี่แอมเขาบอกว่าหนูลูกแพรรี่เขาไม่ตอบพี่เลย
ไม่ใช่ อันนั้นมัน
เอาคนละคนเหรอคนละที่เหรอ
อืม
อ้าว อ้าวก็ของพี่แอมเขาก็กาชาดจันทร์เหมือนกันนะ
โอ้ย
มันเป็นอะไรนะครับอาจารย์ อารมณ์ วันที่เท่าไหร่อาจารย์
อ๋อเดี๋ยว
ไม่ใช่วันที่สิบเนาะ ทำไมกาชาดจันทร์เขาจัดเร็วจังวะ
ไหนวะ เอ่อวันที่
มองไปได้นะครับ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดพฤศจิกาอันนี้ไปคุยมั้ง
อ๋อ
แล้วก็
มองวน
คุยงานไม่รู้เอาใครมาคุยแล้วก็สามสี่คนงงไปหมดรู้จะดีลกับใคร มันแยกกันคุยงงไปหมด
มองวนนะครับ เราเขาใช่เจ้าเดียวกับพี่แอมไหมคนละเจ้าใช่ไหม
น่าจะคนเดียวกันมั้ง
เออก็มันอันเดียวกันนะ มองวนนะครับอาจารย์หนึ่งสองสาม ตอนเย็นกาชาดเย็น ใช่ไหมอาจารย์กาชาดเย็นไหม
ตอนบ่ายงานบ่าย
อืม
ไปเจอตอนบ่าย
มองคนนะคะ หนึ่งสองสาม สบายก็ต้องไปแต่งโน่ สิบ
ซาตัวเธอไม่สนใจเราเด็กบ้านบ้าน ถ้าได้ เธอกับยายนะ
หัวใจมาเต็มเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับหัวใจ วันนี้
ฝนอย่าขี้นานนะลูก
พี่ฝนดูอยู่ปะ พี่ฝนเขาจะเสร็จแล้วเด้อมาใส่วิกจ้ะ
ฝนจะขี้นานนะลูก
จะเก้าโมงแล้วเจ๊ฝน มันปิดประตูออกมาแล้วอะ พี่ฝนเร็วๆค่ะ เจ๊ฝนเร็วค่ะ
เป็นผู้หญิงมีแก้มค่ะทุกคน เป็นผู้หญิงมีแก้มโอ้ย
ชุดแดงปากแดงก็ได้วันนี้
หืม
ไม่เอาเหรอเอาปะ
ได้
เพราะว่าพอแต่ตอนแรกว่าเราจะไปรายการนู้นจะปากแดงไงก็เลย เพราะว่าจะไปฟาดแดงก็ได้ แสดงว่าจะไปฟาดไง จะไปฟาดกับไอ้ ไอ้นั่นเนาะ จะไปฟาดกับอันนั้นเนาะ เจจีวันบินเนาะ รถเลยมาแล้ว
โอ้โห
จะไปว่าตอนแรกจะไปฟาดกับเจจีวันบิน
เนี่ยแล้วดูเงินออกดิเปย์ของขวัญอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย แปดพันกว่าบาที
เอาดๆ
เฮีย
ถึงบอกว่าจะไปที่พี่น้ำฝนให้ดูนะคือนั้นแพงเลยนะนะ แต่ไม่ใช่ชิ้นเดียวใช่ไหมอาจารย์จะบอกว่าให้มันชิ้นเดียวเลยอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทีเดียว
เออมันต้องรวมๆกัน แล้วยิ่งถ้าเชื่อมกับอะไรนะเชื่อมกับบัตรนะโอ้โห เงินหมดแล้วเติมเงินหมดแล้วเติมจบค่ะจบข่าว
หมดตัวโดยที่ไม่รู้ตัว
อืมจบข่าว ถึงว่าไอ้โบ๊ทตอนที่เขาเปย์หมูหวานนะโอ้โห
ฉ่ำเลยฮะ
อืม
แล้วมันเปย์เพลินจริงๆโดยที่ไม่รู้ตัวนะ
พอมันชมมันยิ้มก็เอาละมันชมมันยิ้มเอาละมันชมมันยิ้มเอาละ ไอ้พวกผู้ชายมันอย่างนี้แหละ เวลามันชมมันยิ้มเอาละเวลามันชมมันยิ้มก็ เปย์ละ
โอ้โหปากแดงมาก
ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ปากยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ค่ะคุณขา ก็มันแห้ง มาแล้ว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  มาแล้วเหรอเจ๊
ไม่ออก
อ้าว
เดี๋ยวไปนั่งใหม่
แต่แต่เขาจะไปกันแล้วเด้อ
ไปไหน
เราไม่ไกลหรอก
เหมือนกินกาแฟมันจะช่วยกระตุ้น
ถ้ากินกาแฟมันจะช่วยอุ้ยหมักเลย กินกาแฟมันจะช่วยกระตุ้นทำไม อี
อือหือถ้าปากนี้ไปโหนนะมึง
จอบูจะด่าให้ไฟแลบเลยไฟแลบเลยเหรอ
กูบอกเลย ไฟแลบ ถ้าปากนี้ไปโหนนะบอกเลย ฮึม
ไฟแลบเลย
จะด่าให้จีวรบินเลยมึง
เฮ้ยเติมฝั่งนี้นะ เป็นกระจับ
อืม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  อืมอืมอืม
ฝั่งมันเล็กตรงปากต้องแบบ โอบอิ่มแบบเออ ใส่ชุดก่อน ขอเติมก่อนมา เติมอีก พี่น้ำฝนก็ยังไม่ตื่นนะเนี่ยดูแล้ว
ฝนน่ะหลับลึกสุดกว่าใครแล้ว
อืม
เบอร์อะอุ้ยไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนอะจริง เสียงดังมาก
จริงเหรอ
โอ้ยน้ำฝนแอบฟังอะสิ
สวย อุ้ย
จริง
น้ำฝนแอบฟังฉันเอากับผู้ชาย
สีสัน ว้ายแรงมากกระเทยเจ๊กระเทยน่ากลัว
เอาชุดมา
เจ๊กระเทยน่ากลัวมาก เจ๊กระเทยน่ากลัวมากน่ากลัวที่สุด สวัสดีจ้าทุกคนเดี๋ยวเรา
เอที่สร้างร่างที่เป็นดีกว่าเอาโทรศัพท์มา
ฮะ
โทรศัพท์ที่ไหน
อ่ะนี่จ้ะ ใช่ไหมอ่ะ
เอที่สร้างร่างที่เป็น
อ่ะ
อ่ะพี่น้ำฝนมาขอมาขออันนี้เลย
มาขออะไรคะ
ขอของขวัญ
เอาเลยพี่ก๊อฟนั่นแหละ
อ่ะของขวัญมาให้พี่น้ำฝนตื่นหน่อยเร็ว
ตื่น
อืมเพราะพี่น้ำฝนยังไม่ตื่น
ขอกาแฟหน่อยจ้า
ขอ อะไรให้พี่น้ำฝนหน่อยพี่ฝนยังไม่ตื่น
จ้าจ้าพี่จ้า
พี่น้ำฝนยังไม่ตื่นจ้า ขอบคุณครับช่างแต่งหน้า ก็ยังไม่ตื่นจ้า
กลับมานอนดีฝ่าเนาะ ดีสุด
ไม่มีใครตื่นเลย
นอนช่ำ นอนช่ำเลย เดี๋ยวต้องเก็บของนะเนี่ย เอาของไปข้างล่างก่อน
เอาเหรอเขาให้เอาไปไว้ข้างล่างเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะย้ายห้องให้เรา
ย้ายอะไรน้ำฝนมั่วแล้ว
อ้าวเราย้ายสิไม่ใช่เหรอคืนเนี้ยคืนคืนเดียวเอง
สรุปว่าย้ายไหม
จองไว้แล้วให้เขาเจาะย้าย
สวัสดีครับสวัสดีโหแปดร้อยเก้าร้อยของขวัญให้พี่แพรรี่หน่อยจ้า
ลุย
ครับ มาแม่เร็ว
โอ้ยกางเกงทำไมตัวตัวใหญ่จัง
ไม่โอ้ยใหญ่
แม่
แหมเราต้องใส่ก่อน เพราะว่าเราไม่ใช่ผู้หญิงตัวบอบบาง
อ่า
โอ้หัวกระเซาะกระเซิงมาก ก็โดนหยุมหัวไง โดนพี่แพรรี่หยุมหัว อย่างนี้แหละ เวลามาแต่งหน้าทีนึงก็ต้องโดนหยุมหัว เวลาจะเข้าเฝ้า ทีนึงก็ต้องโดนขยุม ดิฉันระบมดิฉันเจ็บไปหมดแล้ว เดี๋ยวพี่DungFunเอาชุดกับเอาของไปไว้ข้างใต้
เนี่ยชุดนี้เก็บไว้เลยเผื่อได้ไปออกโหนอีกแน่นอน
เดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาโอเคไหม
เผื่อพรุ่งนี้เขาเล่น
ไปไหนนะคะ ข้างล่างเหรอ
เออข้างล่าง
ล่างใช่ไหมคะ
ใส่แค่นี้พอจะได้มันจะได้ไม่อ้วน ไม่ต้องรูดหมดหรอก
มันเถอะทะ
ไหนดูสิเออมันมันมีอะไรอย่างงี้เวลามันยืนแล้ววันนี้แต่โยนนี้นะ
เวลาถ่ายรูปกับอีกรายเหรอ
เออ คุยไกลไง
โอ้ย
ได้ไหมเนี่ย
เรื่องตรงนี้
พี่เล็กนะ โอ้ยเรายังไม่ได้เดี๋ยวก่อนถูกไหมเนี่ยเออ หนึ่งสองสามโอเค ไม่เล็กหรอก กางเกงให้มันใหญ่เสื้อให้มันเล็กมันจะได้ไม่โค้ง
เสื้อต้องใหญ่เพราะเราอ้วนอ้วนตรงตรงกันตรงนี้ไงเออ
เนี่ยให้มัน
เออ พอดีเลย
เออ ดีแล้วมันจะได้ไม่โค้งเราอะไปกินไงเมื่อคืนอะที่จะไปกิน
รูดรูดสิ
นี่โอ้โหเหลือดูสิอืมจะให้มันใหญ่เลยกางเกงเนี่ย
อันนี้ไซส์อะไรเนี่ย
เสื้อ เอ็กซ์ แอล กางเกง สอง เอ็กซ์ แอล
ฮะ
เสื้อ เอ็กซ์ แอล กางเกง สอง เอ็กซ์ แอล กางเกงอะให้มันใหญ่หน่อย
เออไม่ไม่ต้องเอที่ตั้งร่างที่เป็น
กางเกงอะให้มันใหญ่หน่อย
อืม
ออกแล้วสีเนี้ยเลยก็เลยว่ารู้จะไปโหนไง
นี่นี่ข้างหลังข้างหลัง
เจ๊เจ๊ออกเร็วเจ๊เจ๊ออกมาเจ๊จะโดนขยุมหัวกันอีกแล้ว
เห็นนะเดี๋ยว
เห็นเหรอ
เสื้อให้เอ้ยไม่ใช่ เนี่ยสีเนี้ยเราใส่ไปโหนเนาะมันดูผ่าเปิดแบบเออ
ใช่ แซ่บเลย
เก็บไว้ได้เลยชุดเนี้ยไม่แน่
พรุ่งนี้เลย
เอาเอาเอาแน่นอนกับพี่นกไม่ได้หรอก
จริงไหมเนี่ย
กับพี่ไม่ใช่พี่นกพี่หนุ่มอะ
ไม่น่าจะแบบว่าตอนนี้เลยแพรรี่อยู่ไหน แบบเพราะเราเป็นเหมือน เดลิเวอรี่ เป็นแบบ เดลิเวอรี่แต่ก่อนนะเราจะเอาผ้า นี่เจ๊เดี๋ยวเราเอาไว้เก็บ นี่ นี่เจ๊จะรู้จะเอาถุงยังไง ไม่กระจาย ที่ซับหน้าเอามาแล้ว มาค่ะนั่งสวิต
ได้อยู่ดูไม่น่าเกลียด
อืม
ถ้าเดี๋ยวไปยืนเลิศ
เลิศ
สวย
สียาก็ตอนแรกนึกว่าจะใส่ตอน เมย์ก็เอาชุดอะไรไปก่อนก็ได้ เราจะไปออกแบบ
จริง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 
ค่ะ
สแตมเซเว่น
ลงคอก่อน เออ แล้วดูหน้าดิจิกมากเลยยังไม่ทันได้ยังไม่ทันได้นี่เลยอ่ะ
ยังไม่ได้ใส่วิกเลย
เออไม่
ระวังเนี่ยมันจะเลอะตรงนี้
เราจะบอกว่าอะไรรู้ไหม
ชอบปัดแล้วมันเลอะ
ปากสีปากสีแดงเนี่ยยังไม่ทันได้พูดเลยไฟเตรียมออกแล้วนะ
เสื้อ
เออปากไอ้นี่มากเลยปากลายมากวันนี้
ไฟ อุ้ยแรงมากอ่ะ
จริง
เลยเห็นไหมต้องแต่งโทนนี้เห็นไหมเจ๊
เออ
เห็นไหมมันจะแบบนี้เลย เนี่ยมันเป็นความผิดพี่นกนะเอาดีๆ
อันนี้ต้องใส่อะไรบ้างพี่หรือว่าวางได้เลย
ฟังไปเถอะ
มันเป็นความผิดคุณนกสินใจเอาไม่ใช่ พี่ลูกแล้วพี่ตัดตัด
เลิศ
เอาใส่วิกกันดีกว่า
มีองค์มีองค์
กล้ามาพูดว่าสวยขึ้นเยอะมากฉันสวยมาตั้งแต่พศไหนแล้ว
ใครบอกสวยขึ้นเยอะ
แรงมาก
ฉันสวยมาตั้งแต่ดั้งเดิมและหล่อนตาไม่ถึงเองแล้วมาบอกว่าฉัน
เออ
สวยแต่ดั้งแต่เดิม
สวยขึ้นเยอะ พวกหล่อนมันไม่ค่อยจะตื่น
อุ้ยจะปากไอ้นี่มากเลยอ่ะปากแซ่บ
เบื่อพวกชะนี
อุ๊ยตายแล้วแล้วตัวเองไม่ใช่ชะนีเหรออุ๊ยคำว่าอุ๊ยอุ๊ยนี่ใครพี่หนุ่มเลยนะ
อุ้ยโบสวยมาก
นี่บอกอุ๊ยอุ๊ย
ถูกใจวันนี้ถูกใจ
อุ๊ยไม่แต่มีมุกด้วยเพราะว่ามันเป็นมุก
ไม่เราชอบใส่สีอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟมันชอบเอาสีจืดๆมาให้เราใส่เราไม่ชอบ
ไม่ใช่มันก็ต้องสลับกันไป
เราไม่ชอบไง
มันก็ดูตามบริบทงานเราจริงๆตอนแรกไปบรรยายจะไม่ให้ใส่สีนี้ด้วยแต่เห็นบอกว่าจะไปไปของพี่นกไงเข้าใจป้าพอบอกว่าไปของพี่นกเราก็เออ เนาะให้มันแบบว่าดูนี่เดี๋ยวเจ๊ใส่ตรงนี้ให้หนูนี่หนูซื้อใส่มาสีให้หนู
อุ้ยน่ารักอะมุกสวย
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็ก
เออ
ชอบมุก
เลี้ยงวัว
ใช่มาอาจารย์อุ้ย ไม่ใครข้างหน้าใครข้างหลัง ปกติอ่ะ
ปกติพี่ข้างหน้า
เออมา
ข้างหน้าดีฝ่าเพราะว่าจะได้รู้มุม
เอออาจารย์ขาหนูขอโทษนะ
อันนี้ดีนะพี่ก๊อฟ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเซเซเซเอาขึ้นก่อน อ่ะเอาลง อุ้ยเจ็บไหม
เจ็บไหมคะ
อันนี้มันเหมือนมันเล็กจังวะ เล็กไหมอาจารย์มันเล็กไปปะ
ไม่เล็ก เล็กอ่ะ
ไม่มันมันแน่นไหมอ่ะ
ก็แน่นดีอ่ะ
อืมมันดูเล็กๆจังวะ
ก็แน่นดีครับ
มันดูเหมือนเล็กๆอ่ะ
ไม่เล็กไม่เล็กอ่ะ
นี่เลิศเลย
เลิศเนาะ
เลิศ
จริง เนี่ย ให้มันมาเถอะ
ฝงฝิงอ่ะ
เออนี่ มันมาเถอะ
เฮ้ยมีโบข้างหลัง เก็บผมให้ดีให้สะอาดสะอ้าน
เวลาหันหน้าหันหลังเขาก็จะได้เห็นเพราะว่าจริงๆอ่ะเราเราต้องติดโบฝั่งนี้เพราะว่า เวลาเรานั่งไง
หนูรูปเครื่องสำอางเลยนะคะ
ในรายการ ใครคะ
ของพี่ ของพี่อ่ะของพี่แพรรี่
มีคนถามว่าช่างใส่เสื้อกลับหรือเปล่า
คุณขามันคือดีไซน์ค่ะ มันคือดีไซน์คุณ เข้าใจไหมมันคือดีไซน์ มันคือดีไซน์ค่ะคุณเข้าใจไหมคะ เออมันคือดีไซน์ ที่ร้องนี่คือนึกว่าผมจริงนะนึกว่าเสียบลง
โอ้น้ำฝนเอาเดี๋ยวเอาน้ำหอมก่อนนะอย่าเพิ่งเอาน้ำหอม น้ำหอมคุณแม่ลูก
น้ำหอม
<laughs> เขาใส่ชุดแล้วเป็นคุณแม่เลยเหรอ
น้ำหอมไหน
น้ำหอมแม่ลูกน้ำหอมอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่าลูก มึงก็คอมเมนต์อย่างเงี้ยตลอดตั้งแต่ดูมาวันนี้สวยสุด
อืม
<laughs> เอาดีจริงเหรอ
เออ เออชอบแบบตั้งแต่ดูมาวันนี้สวยสุดก็สวยทุกครั้งนั่นแหละค่ะ
อืม
ไม่มีวันไหนที่ไม่สวยหรอกแต่วันนั้นน่ะเสื้อไม่ผ่านคอมันลึก
วันไหนอาจารย์
ปล่อยผมบ้างมึงก็ต้องตื่นก่อนมึงมาจับผมให้กูแม้เวลาปล่อยอ่ะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่มึงพูดนะ
ผมวิกคุณเวลามันพันอะมันโอ้โหกระเจิงนะฉันจะบอกให้มันไม่เหมือนผมจริง
ผม ผมวิกเวลามันปล่อยแล้วมันโดนลมนิดนึงโอ้โหไปเลย
เออเคยเห็นเด็กหัวโปกใส่ผมวิกกันปะ
มึงไม่มึงไม่ค่อยอยากจะตื่นกันพวกมึง
วันไหนนะอาจารย์ที่บอกคอกว้างชุดเสื้อวันไหนนะ
ฮะ
เสื้อวันไหนนะที่บอกคอกว้าง
วันที่ออกโหนนั่นแหละคอมันลึก
สีดำหมอไอ้สีอะไรวะ
สีสีน้ำอีสีชมพู
อ๋อโอเคงั้นก็ต้องคอแบบนี้ได้ เอามาข้างหน้าหน่อย ฉีดผมฉีดผม
เออสวยอ่ะ
เนาะสวยเนาะวันนี้สวยเนาะ
สวยเออวันนี้สวยซ้ำเมื่อวาน
อ้าว
เมื่อวานก็ดูสวยด
เมื่อวานฉันไม่ได้แต่งตัวฉันีจะสวยยังไงล่ะน้ำฝน
แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีอุ้ยแต่วันนี้ปากโอ้ยปากแบบกินขาด
อะไร มีตาปากได้แต่ว่า
โอ้โหกลิ่นน้ำหอม
เอานาฬิกาให้พี่ด้วยนาฬิกาอยู่ข้างบน
ได้ค่ะแม่ มีอะไรที่ต้องใส่ไหมคะแม่ จะต้องเก็บกระเป๋า
อืม
และตา
แต่ไม่เป็นไรพี่ก๊อฟไปด้วยไม่กลัวหรอก
จบปากค่ะ รอ
ได้แล้วเหรอข้างบนข้างบน
เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูก็ไปเอากงเอากาวไปได้แล้วหมดแล้ว
ผมข้างบนข้างบนเอาดีๆ
ได้วันนี้สวยจบไหนวะล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนี้หน่อย
เออเออเอาให้มันสวยๆหน่อย เก็บให้มันดูแบบงานดีหน่อย ไม่ใช่ว่างานหยาบงาน
เออจริง เอารูปหน้าด้วยอ่ะดูตรวจเช็คค่ะ ให้
อุ้ยเดี๋ยวต้องเอาเก้าอี้ไปคืนเขาอันหนึ่ง
เอฟซี เอฟ ซี เดี๋ยวแป๊บนึงนะตาเดี๋ยว เอ๊ะมือถือหนูไปไหนอะ
ไม่ค่อยจะสวยเลยอ่ะ ดูไม่ค่อยสวยเลยอ่ะพี่ก๊อฟ
จริงไม่ค่อยเท่าไหร่เลยค่ะคุณขา จริง
ดูไม่ค่อยงดค่อยงามเลยอ่ะ
อืมฉ่ำมากไม่ค่อยลดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอันนี้ด้วยมีอันนี้ด้วย สวยไหมทุกคน ไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้งานได้การ แค่นี้แหละ
พี่จูนพี่จูนอยู่โรงเรียนไหมคะ